สวัสดีครับวันนี้เป็นตัว Vios นะครับ 2016 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว J นะครับ ก็มีอัปเกรดกระจกมองข้างนะครับ ของเดิมก็จะเป็นมือหมุนแบบนี้นะครับ ใช้มือปรับเลยนะครับ ก็ทำสายไฟทั้งชุดครับ ทั้งระบบเลยครับ ก็จะเป็นพับกางไฟฟ้าพร้อมกับปรับเลนไฟฟ้าใช้กระจกเดิมนะครับ และคันนี้ก็มีเพิ่มเป็นพับอัตโนมัติเข้าไปด้วยนะครับ เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ ล็อกรถนะครับรีโมทนะครับ ก็จะพับให้อัตโนมัตินะครับเราจะรู้ทันทีรถเราล็อกไม่ล็อกครับสังเกตจากกระจกมองข้างได้เลยนะครับ นี่รถเราล็อกอยู่แน่นอนครับคลายล็อกนะครับ ก็จะกางให้นะครับก็พร้อมใช้งานนะครับ สวิตช์ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นตัวของตัวท็อปนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ปกติจะใช้มือปรับเลนนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นสวิตช์เหมือนตัวท็อปทั่วไปครับ ซ้ายขวาสวิตช์ที่เป็นเรืองแสงก็มีขายนะครับ การปัดที่เป็นหน่วงเวลาก็มีนะครับ ก็มีพร้อมส่งนะครับ ปรับเลนก็ใช้งานปกตินะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ พับกางไฟฟ้า manual ก็ใช้งานปกตินะครับ ถึงจะมีออโต้อยู่ก็ใช้งานปกตินะครับ ก็พร้อมติดตั้งเดินระบบให้ครับ ชุดสายก็ทำชุดสายขึ้นมาทั้งชุดครับรถตัวนี้ไม่มีอะไรมาเลยนะครับ สายไฟอะไรไม่มีมาก็ทำขึ้นมาทั้งชุดนะครับ ก็มีรับประกันให้1 ปีนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับ สนใจไงก็ทักมาได้ครับ 0805803388 วันนี้ Vios นะครับโฉม 2016 ก็ตัว J ก็จบไปด้วยสวยครับพวงมาลัยก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ พร้อมเดินระบบ multifunction ให้ครับ จอเดิมแบบนี้ก็ใส่ multifunction ได้นะครับ ก็รับเดินให้หมดนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับกับ Vios ครับผม